ก็สวัสดีครับ ผมเคโต้ Bigbike Story นะครับ มาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้ ตามคำเรียกร้องครับที่สัญญาไว้ ผมจะมารีวิวเจ้า ZX25R แล้วก็ Ninja 400 ว่ามิติรถ ความอวบอ้วนตัวใหญ่ตัวเล็กว่าคนที่กำลังตัดสินใจซื้อ จะซื้อคันไหนดีมีแต่คนคำถามเยอะมากครับว่า ZX25R เนี่ย ขนาดเท่า Ninja 400 ไหมใหญ่กว่าหรือว่าเล็กกว่าเนี่ยวันนี้เราจะพามาดูกันเทียบกันแบบสดๆตัวต่อตัว และนี่ก็คือ Ninja 400 ของพี่วิทย์ครับ พี่วิทย์ Ninja 400 ครับ แกอยู่แถวบ้านบึงพอดีอยู่ใกล้ๆกันก็นัดกันมาเจอครับ เดี๋ยวพาไปดูมิติรถกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆคันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาชี้ดูทีละจุด โอเค มาดูข้างหน้ากันก่อนเลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยทรงไฟตา เหมือนกันตัวเดียวกันครับ ไฟตาใช้ตัวเดียวกัน ส่วนตัว ZX25 เนี่ยจะต่ำกว่านิดนึง ตัวนี้พี่วิทย์ได้โหลดไหมครับพี่ Ninja 400 ไม่ได้โหลดรถเดิมๆครับ Ninja 400 รถเดิมๆ ZX25 ก็เดิมๆครับ นี่คือสเปครถเดิมนะครับ เทียบกัน ตัว ZX25 เนี่ยจะต่ำกว่า ในด้านของไฟตา แล้วก็แฮนด์ต่ำกว่ากันนิดนึง ก็ไม่มาก ก็ใกล้เคียงกันมากครับ เรามาดูด้านบน ขนาดใกล้เคียงกันครับ ถังทรงเดียวกันเลย ใกล้เคียงกันมาก ดูท้ายส่วนท้ายเนี่ย Ninja 400 จะอวบกว่า เนี่ย ส่วนท้าย Ninja 400 จะอวบกว่า ZX25 จะเรียวแหลม มาดูฝั่งไฟท้ายกันบ้างครับ ฝั่งไฟท้ายเนี่ย ใกล้เคียงกันครับ ท้ายสูงใกล้เคียงกันเลย ใช้ไฟท้ายตัวเดียวกัน ของผมเนี่ย ZX25 เนี่ยผมเปลี่ยนไฟท้ายไปแล้ว แต่ของพี่วิทย์เนี่ยเป็นไฟท้ายเดิมอยู่ ดูมิติรถด้านบนครับ นี่ส่วนถังน้ำมันไปหาชุดหน้าของ Ninja 400 ดูไม่ออกจริงๆครับขนาดใกล้เคียงกันมาก เพื่อนๆก็ดูเองแล้วกันนะครับว่าคันไหนใหญ่กว่าเล็กกว่าผมบอกไม่ถูกจริงมันขนาดใกล้เคียงกันมากครับ ถังน้ำมันคนละทรงนะครับ ZX25 ถังน้ำมันจะออกกว้างด้านนี้แต่ว่าต่ำนะครับ ส่วน Ninja 400 เนี่ย ถังน้ำมันจะแคบกว่าแต่สูงกว่า แต่สูงกว่าในด้านเนี้ย เห็นไหม ZX25 จะต่ำกว่า Ninja 400 จะสูงกว่าถังจะสูงกว่า อ๋อ เรามาดู ด้านเบาะเนี่ยสูง785เท่ากัน เบาะเท่ากันครับสูงความสูงเท่ากันเบาะ Ninja 400 แล้วก็ ZX25 เบาะเท่ากัน นี่พี่วิทย์แกใส่ท่อโยชิครับท่อปลายยาวเสียงนุ่ม เสียงทุ้มๆครับเสียงดีไม่ลั่นหนวกหูครับ ขนาดใกล้เคียงกันครับ ใครที่มีคำถามว่า ZX25 เล็กกว่าหรือใหญ่กว่า Ninja 400 นี่ดูได้เลยครับ ส่วนตัวผมแล้วผมบอกไม่ถูกครับเพราะว่าขนาดมันใกล้เคียงกันเอาเป็นว่าเท่ากันก็แล้วกันนะครับ สำหรับส่วนตัวผม หลายๆอย่างที่คล้ายกันมาก โอเค ขนาดยางเท่ากันนะครับ 150/60 ขนาดยางเท่ากันแม็กก็เท่ากันครับแม็ก 4.5 แม็ก 4.5 150/60 ยางเบอร์เดียวกัน Ninja 400 กับ ZX25 ตัวน้ำหนักเนี่ยน้ำหนัก ZX25 จะหนักอยู่ที่184 กิโลกรัม ส่วนตัว Ninja 400 เนี่ยจะหนักอยู่ที่168 กิโลกรัม45 แรงม้า ZX25 46 แรงม้าแรงม้าก็ใกล้เคียงกันครับ น้ำหนักก็ห่างกัน10 กว่าโล 10 กว่าโล ตัวนี้รอบสูงสุด พี่ครับรอบสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะพี่
รอบตัดที่ 12,000
รอบตัดใช่ครับ 12,000 รอบต่อนาทีนะครับสำหรับ Ninja 400 รอบตัดอยู่ที่ 12,000 รอบ ขออนุญาตเปิดกุญแจนะครับพี่ นี่ คันนี้วิ่งไปแล้ว 4,440 เอ้ย 4,466 โล
เดือนครึ่ง
รถกี่เดือนแล้วพี่
เดือนครึ่ง
เดือนครึ่งปาไป 4,000 โอ้โห แสดงว่าทริปเยอะเลยพี่ใช่ไหมครับ
ผมก็ขับไปไปมาอยากเที่ยวไปมา
อ๋อ พี่แกชอบขับเที่ยวเยอะนะครับ
มันมี2 วันเข้าศูนย์เอาคันนี้
<laughs> เป็นไรพี่
2 วันเข้าศูนย์ มัน1,000 กว่าโล
อ๋อคือไปเช็คระยะ
ใช่
1,000 โลแรกอ๋อ ของผม
สองวันแรกก็ทริปไปกลับ600-700 โล
โอ้โห2 วันแรกที่ไปกลับแกบอก700 โลโหดกว่าผมอีกผมวิ่ง300ผมว่าเยอะแล้วคือไม่ต้อง run-in กันเลยครับผมได้698 กิโล ออกมาวันเสาร์ที่แล้วนี่ก็1 สัปดาห์พอดีรอบสูงสุดตัวนี้เกียร์6นะครับผมวัดที่เกียร์6เพราะว่า1 2 3 4 5ไม่เคยบิดสุดเลยเกียร์6ได้18,000 รอบนะครับสำหรับ ZX25 ก็ ไปดูคลิป top speed ผมได้เลย ตัวนี้วิ่งอยู่188แล้วก็รอบอยู่ที่ 18,000นะ โอเคเรือนไมล์ตัวนี้จะเป็นสีขาว ส่วนเรือนไมล์ Ninja 400 จะเป็นพื้นหลังดำ นี่ คนละแบบนะครับพื้นหลังดำตัวหนังสือจะสีขาว ZX25 พื้นหลังจะขาว ตัวหนังสือจะสีดำนะครับนี่คือความต่างของเรือนไมล์แล้วก็โหมดต่างๆก็แล้วแต่จะแสดงผล ก็พี่แกก็ติด ที่รัดโทรศัพท์สายทิปนะครับสายทิปแล้วก็วัด อันนี้เกมวัดน่าจะเป็นที่ชาร์จแบตนะครับวัดโวลต์วัดอะไรไป สติกเกอร์นี้ทำมาจากร้านไหนนะครับพี่วิทย์
ยักษ์สติกเกอร์
ยักษ์สติกเกอร์ที่กรุงเทพ นี่ ZX4R นะครับไม่ธรรมดานะครับ ZX4R นะคันนี้ เป็นลายฉลาม
ไม่รู้อะไร
ขาว
ร้านก็ออกแบบให้ไม่รู้อะไร
<laughs> เป็นลาย limited นะครับ
อันนี้ดูแล้วดูอีกร้านเองก็ยังงง
ลาย limited เฉพาะส่วนเท่านั้นนี่ ก็รายละเอียดคร่าวๆนะครับประมาณนี้ซึ่งดูแต่มิติรถนะครับส่วนเรื่องรายละเอียดสเปคต่างๆก็น่าจะทราบกันไปอยู่แล้วว่า ZX25 มีอะไรบ้างหรือว่า Ninja 400 มีอะไรบ้าง spec sheet มีบอกมาเยอะแล้วครับผมก็มารีวิวในส่วนที่ทุกคนอยากรู้ก็คือ ขนาดมิติตัวรถนะครับดู ได้เลย